เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Redmi เก้า i Sport Redmi เก้า A Sport และ Redmi เก้า Activ สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กราคาประหยัด มีราคาเริ่มต้นที่ สามพัน บาท ช่วงนี้จะออกจากบ้านแต่ละทีก็กลัวเหลือเกินครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นแมสใช่ไหมครับ แต่จะซื้อที่ไหนดีล่ะครับ วันนี้ผมมีร้านใน Shopee ร้านหนึ่งมาแนะนำครับ นั่นก็คือร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง สะกดให้ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ Z O M O สองศูนย์สองหนึ่ง ร้านนี้เขามีแมส เค เอฟ เก้าสิบสี่ ทรงเกาหลี ทรี ดี ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ เพราะเป็นแมสที่แนบไปกับใบหน้าที่ปกป้องได้อย่างมั่นใจ และมีให้เลือกหลากหลายสีด้วยครับอ้อนอกจากแมสสำหรับผู้ใหญ่แล้ว ยังมีแมสสำหรับเด็กด้วยนะครับ และยังมี face shield แมสแบบสามชั้น สเปรย์แอลกอฮอล์อีกด้วยครับ ขอบอกครับร้านนี้ถูกมากเลยครับ แถมยังมีแบบยกกล่องได้ด้วยครับ สนใจรายละเอียดร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับล่าสุดทาง Xiaomi ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า i Sport Redmi เก้า A Sport และ Redmi เก้า Activ เพื่อทำตลาดสมาร์ทโฟนระดับล่าง ในราคาเริ่มต้นประมาณ สามพัน บาทครับ โดยในรุ่น Redmi เก้า i Sport กับ Redmi เก้า A Sport มีดีไซน์และสเปคที่คล้ายกัน ต่างกันเพียงแค่ขนาดหน่วยความจำเท่านั้นครับ โดยในรุ่น Redmi เก้า i Sport จะให้แรมมาที่ สี่ กิก พร้อมรอม หกสิบสี่ กิก และแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ส่วน Redmi เก้า A Sport จะให้แรมมาที่ สอง กิก พร้อมรอม สามสิบสอง กิก และแรม สาม กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ส่วนสเปคอื่นทั้งสองรุ่นมีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ไอชิปประมวลผล MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า ให้กล้องหลังตัวเดียวครับ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานพร้อมกัน สอง ซิมการ์ด สี่ จี และมีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มีที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ผ่านพอร์ตไมโคร ยู เอส บี กำลังไฟ สิบ วัตต์ ส่วนในรุ่น Redmi เก้า Activ จะมีสเปคที่สูงขึ้นนิดหน่อยครับ คือใช้ชิป MediaTek Helio จี สามสิบห้า มีความจำให้เลือก สอง ขนาดคือ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก กับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ครับ ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสาม ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง ส่วนสเปคอื่นๆเหมือนกับรุ่น เก้า i Sport และ เก้า A Sport ทุกอย่างเลยครับ สมาร์ทโฟน Redmi เก้า i Sport Redmi เก้า A Sport และ Redmi เก้า Activ วางจำหน่ายแล้วที่ประเทศอินเดีย ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ Xiaomi อินเดีย มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ Redmi เก้า A Sport รุ่นแรม สอง กิก รอม สามสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หกพันเเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันสองร้อย บาท รุ่นแรม สามกิก รอม สามสิบสองกิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท Redmi เก้า i Sport รุ่นแรม สี่กิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พัน บาท รุ่นแรม สามกิก รอม สามสิบสองกิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท Redmi เก้า Activ รุ่นแรม สี่กิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาท และรุ่นแรม หกกิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพัน บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ